ก่อนอื่นนะคะก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งให้ฟูด้วยนะคะ
ตอนนี้คือส่วนด้านหน้านะคะ แต่ตอนนี้ย้ายไปอยู่ข้างหลังกันหมดแล้ว ติดกับคาเฟ่ก็จะมีนาราซุกี้ยากิค่ะ
เมื่อเราจอดรถกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเห็นสัตว์ต่างๆที่อยู่ด้านหน้าของคาเฟ่ค่ะ
เฮ้ยเดินมาหาด้วยสวัสดี สวัสดีค่ะ ตาหวานนะเนี่ย ดูดิ มีขนตายาว รับแขกด้วยนะคะเนี่ย พอถ่ายรูปปุ๊บ ถ่ายวิดีโอปุ๊บเดินมาหาเลย
นี่ก็คือจะแมวคาราคัตนะคะ ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงฤดูผสมพันธุ์ เลยค่อนข้างมีความดุหน่อย แมวป่าคาราคัตหรือลิงเปอร์เซีย ลิงอียิปต์ ลิงแอฟริกา หรือลิงทะเลทราย จะเป็นแมวขนาดกลางที่มีการกระจายพันธุ์ในเอเชียตะวันตก เอเชียใต้ และทวีปแอฟริกา คำว่าคาราคัตนะคะ มาจากภาษาตุรกีแปลว่าหูสีดำ มาสั่งอาหารกันก่อน
อาหารที่นี่ค่อนข้างหลากหลายนะคะ มีตั้งแต่ราคา 130 บาทจนถึงราคา 1,200 บาทค่ะ นี่จะเป็นเนื้อวากิว 1,200 บาท ส่วนกาแฟที่นี่นะคะจะมีราคาต่ำสุด 130 บาทจนถึง 175 บาทค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะขึ้นชื่อเรื่องกาแฟชะมดค่ะ แก้วละ 150 บาท
กินข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาดูสัตว์ที่ MINIZOO กัน นี่อยู่ MINIZOO
What you gonna do? I don't wanna be the one who just keeps on chasing you, baby.
แมวป่ากำลังหลับอยู่เลย ตัวนี้นะคะจะชื่อลิงค่ะ ฟูกำลังรอเข้าห้องแมวค่ะ ซึ่งก็มีเป็นรอบๆนะคะ
Ain't no doubt about it. Don't call me up when you feel alone. 'Cause I can't do without.
ตัวนี้จะเป็นพันธุ์สกอตติชโฟลด์นะคะ อ้าว ไหนชมพูแกล้งนอนล่ะ ตัวนี้นะคะเป็นพันธุ์เอลชื่อชมพูค่ะ
No, no, no. Show me that you want me to. Oh, I'm starting to get bored, so in motion. I need more. I'm not your ordinary girl.
มัน ยอมไหมไม่ยอมถ่าย
I'm not your ordinary girl. No. 'Cause I know, I know, I know you love the attention.
ยอมมาหาด้วย
But you know, you know, you know,
เออดูมองดูมอง
I'm on a mission. Yeah, I know, I know, I know you love the attention.
นี่ เปอร์เซียวะคะ
But I don't, I don't, I don't do second guessing, yeah.
เล่นกันเล่นกัน
You got
เปอร์เซียตาฟ้าด้วย
call me your own. Ain't no doubt about it.
ถ่ายอะไรกันครับ
Don't call me up when you feel alone.
ถ่ายอะไรกันเอ่ย
'Cause I can't do without it, yeah. Tell me what's the move? I can't do this anymore. Need something new, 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 new. Show me.
เพลิดเพลินกับสัตว์ใน MINIZOO แล้ว สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ แชร์ Subscribe ให้ฟูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ